สวัสดีครับวันนี้พบกับผม todsakan mana อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Monkey King นะครับผม ก็มาครับผมมาชมกันนะครับผมเราจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมเปิดหัวมากษัตริย์ไปที่ bet 40 50 รอบและเทอร์โบนะครับผม จัดไปครับท่านผู้ชมครับ ดอกแรกก็เอาเลยนะครับผม มาครับผมโชว์กันยาวๆนะครับผมจังหวะนี้สวยงามครับผมและตะเกียงเข้าต่อนะครับผมเอมาไม่มานะครับผมโอ้โห สาดกันยาวๆครับพี่น้องครับ สวยงามครับผมจังหวะนี้ดอกบัวเข้านะครับผมจังหวะนี้บวกที่120 บาท และตะเกียงเข้าต่อสวยจัดๆครับผมโอ้โหน้ำเต้าใบครับผมดอกนี้ เปิดหัวมาต้อนรับกันอย่างนี้ก็ได้สวยนะครับผมได้สวยกันสิครับ เอาเงียบยาวเลยครับพี่น้องจังหวะนี้โอ้โห มาคึกคืนแต่ต้นเกม หลังๆมาไม่เอาโอเคครับผมยังมีมาปลอบใจนิดหน่อยนะครับผมก็ยังดีนะครับ แหมดีกว่าไม่มาเลยนะครับผม สาดไปยาวๆกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับจังหวะนี้สำหรับต้นเกมนี้ สำหรับรอบนี้นะครับผม โอ้โหนึกว่าจะเงียบยาวโอเคครับผมไอ้จอแล้วไอ้จอมาแล้ว มันต้องอย่างนั้นไอ้พีท เอมาหรือเปล่าสวยเอ้ยเต็มเวไปดีครับผมดอกนี้ โอ้โหนึกว่าจะไม่มานะครับผมเงียบไปซะนานเลยเอ้า scatter ดอกนี้ว่าไงครับพี่น้องครับ โอ้โหไม่มานะครับผม แต่เราไปกันต่อครับผมไม่มาไม่เป็นไรครับผม เรามาสาดข้างนอกเอาก็ได้นะครับผม โอ้โห มาล่อกูอีกแล้วนะครับผม scatter ครับ เอารอบนี้ได้ลุ้นครับพี่น้องครับ จังหวะนี้โอ้โหมาดีครับผมพี่น้องครับผมโอ้โหได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่มานะครับผม อีกรอบนะครับผมมาหรือเปล่าครับผมอีกตัวโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรครับผมยังไงแล้วก็เข้าแล้วนะครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โหมาแต่หัวเกมต้นเกมอย่างนี้นะครับผมยังไงดีครับ เอาหรือเปล่าครับผม โอ้โหเปิดหัวมาไม่เข้านะครับผม โอ้โหเฮ้ยอย่างเงียบดิเฮ้ย มันต้องอย่างนั้น โอ้โหจังหวะนี้10มาแล้วเลยครับ สวยครับผมคูณ2มีอะไรต่อหรือเปล่าครับโอ้โหคูณ3ไปครับผมจังหวะนี้สวยงามครับผมบวกที่360และ มีอะไรต่อหรือเปล่าไม่มีเลยครับผมโอเคครับผม ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจโอ้โหมาอีกแล้วครับผมโอ้โหดอกนี้คูณ4นี่ครับผม จังหวะนี้บวกเข้าเต็มไปนะครับผมบวกที่600นะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องไปอีกแล้วครับผมคูณ6 780 บาทนะครับผมรอบนี้และน้ำเต้ามาครับผม2,800โอ้โหสวยจัดๆครับพี่น้องครับ โอ้โห บวกที่ 4,540 บาทนะครับผมเอาเขาไม่อยู่จริงๆเลยนะครับผมโอ้โหเกมนี้ Monkey King นะครับผมของค่าย PG เท่านั้นนะครับผมภาพสวยคมกริบนะครับผม ดอกนี้10มาครับผมว่าไงครับผมคูณ8ไปแล้วบวกที่816 บาทครับผมมาดีครับคูณ9ไปแล้วครับผมจังหวะนี้มีอะไรต่อหรือเปล่าครับผมโอ้โหก็จบกันไปนะครับผม แม่ดูเดือดเลือดพล่านเลยครับผม สวยงามครับผม scatter เข้าแต่ต้นเกมเลยนะครับผมบวกมาที่ 6,000 กว่านะครับผม บอกมาอย่างนี้ผมก็ไม่เอาอะไรแล้วเลยครับผมคิดว่าน่าจะพอแค่นี้นะครับผมแต่เดี๋ยวปล่อยไหลไปเรื่อยๆดีกว่าครับผม ก็ขออนุญาตนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผม สนใจจะเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับแนะนำที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมและเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอไปครับผมได้ตังค์และตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวปล่อยไลฟ์ไปอีกสักนิดจะตัดจบเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมโอ้โหจังหวะนี้หน้าหยกมาสวยจัดๆครับ มาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัดจบเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ